Welcome, very welcome you all to Thailand, Chiang Mai. Say hello. ขอบคุณค่ะ ก็เมื่อกี้เดินมานะคะ จริงๆแล้ว ไม่ได้จะไม่ยอมเปียกนะคะ ยอมแต่ว่าขออนุญาตเปิดงานก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเล่นนะคะ เพราะว่าการการเดินมาเปิดงานพอดีนะคะ ก็เทศกาลปีใหม่ปีนี้นะคะ ก็ขอต้อนรับทุกๆท่านนะคะ คิดว่าน่าจะมากันจากหลาย ๆ จังหวัดนะคะ ไม่ใช่แค่กรุงเทพมหานครนะคะ ปีนี้ค่ะเราส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวค่ะ ให้การท่องเที่ยวของเรานะคะ โดยเฉพาะประเพณีสงกรานต์นี่แหละ โด่งดังไปทั่วโลกค่ะไหนๆต่างชาตินะคะ ก็รู้จักเราอยู่แล้วในเรื่องของสงกรานต์เราก็อยากทำให้สงกรานต์นั้นน่าสนใจสนุกมากยิ่งขึ้น เพราะว่าไม่ว่าสงกรานต์นี้จะจัดที่จังหวัดไหนก็ตาม จังหวัดนั้นก็จะมีสีสันมีความสนุกสนานนะคะ เพราะฉะนั้นรัฐบาลนะคะ ให้การสนับสนุนเรื่องสงกรานต์อย่างเต็มที่ค่ะ แล้วจังหวัดไหนมีเทศกาลที่น่าสนใจ มีวัฒนธรรมที่น่าศึกษาน่าค้นหา ก็อยากให้แต่ละจังหวัดนะคะ มีความ unique ของตัวเองได้เลยค่ะ รัฐบาลก็พร้อมจะสนับสนุนเช่นกันค่ะ ปีนี้นะคะก็ขอเอ่ออนุญาตนะคะให้เอ่ออวยพรนะคะพี่น้องทุกๆคนที่อยู่ในที่นี้นะคะดิฉันขออาราธนานะคะ คุณพระศรีรัตนตรัยค่ะ บารมีแห่งองค์พระธาตุดอยสุเทพนะคะ และองค์พระพุทธสิทธิค่ะ ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือนะคะขอประทานพรให้ทุกท่านค่ะทางพี่น้องชาวเชียงใหม่นักท่องเที่ยวทุกท่าน มีความร่มเย็นเป็นสุขตลอดไปนะคะ คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนานะคะ คิดเงินก็ให้ได้เงินนะคะ คิดทองก็ให้ได้ทองนะคะ คิดเลขกี่ตัวก็ขอให้ถูกเท่านั้นเลยค่ะ ขอให้รวยรวยรวยกันทุกคนค่ะกราบสวัสดีปีใหม่ทุกท่านค่ะ
เอาละครับแขกผู้มีเกียรติขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับให้กับท่านนายก Help me to count down to be the sign for the opening ceremonies. So right now, let's begin from five, four, three, two, and one. Ladies and gentlemen, a big round of applause. เอาละครับท่านคงอยู่กับผมบริเวณด้านบนเวทีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้ทีมงานได้เก็บโพเดียมนะครับ ประเพณีปีใหม่เมืองเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเสียงปรบมือดัง Two, three, yeah!